ว่าอะไกันนี e. ok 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 oh ่อะกฮาอะไกันดาวพุทธทกทอจิกวาจานะโอ้โหพายรถถังโทดอเจคอสมิธโอตันนี่เนี่ยนี่เจสั่งดืป็นยังารถังนี่เจแคเลเคชจนเนี่ยสิบห้าจุดหกล้านสิบล้านว้าวจะเราวไม่ม่ปากบปเจมันด้ก็ลอตะกียาเยี่ยชื่อคือก็ลอปะปบปปรถถังโทดวะหล่นี่เจตะกียเยี่ยชีดอกคือก็ลอสิบล้านโอ้โหโหจะเราวันะตลแตเจตะกี้ย ยชือคือคื้อนนุอสานึ่ตัวนเต้นอะรเยเราพูดตรงมัตรงก่อนยิ่งให้เราหนาตื่นโดนเนะปัตตินนตืเฉียดบ่ตอนลจีอ่ะก็้อนตะกี้ย่างยเชืคือคื้อนเนี่ยมันไม่ทามาอะย่างเงยยิ่งเราโดนนุ่งเลยจีวก้อนเนาะหนุ่งเลยจีวก้อนมัมาแล้วต่นหนึ่มันนึกจีเยี่ยบปองเนาะมันอะไรโดนมัมาแล้วจีวก้อนเนาะมันมาแล้วต่นหนึ่งมันยึกจเยี่ยบป่องเนาะบ่เนาะตอนละตลอดเวลาหนุ่งก็燥เซ่อชิมเนาะยิ่งแบบมียิ่งก็ว นึ่งมานนเจตนี่เจปอเมาเดินลเนี่ยนี่เนจแล้เนลเนี antis, ่ยต่กล้เอียมามดและภาษานเจเนี่ยแต่กลาเยมาเน่ิบตันแต่กเนี่ยเอกล้อตกยัยชิฮุกล้เนี่ยนึ่มาหนาปนนี่นั่งด็ดอยรงจ้าดดนลาวเนี่ยน่งเจ็ต่กลาวเยียมมาอีกประเด็นน่มาตันนี่้ลแต่ตนนี่เนี่ยโอ้จตชิคิลาหมดละยี่ก็จะอินไปตั้งแต่หนดีต้นนึ่เนี่ยมาหน้าจะก็ดนหมาหนึ่ ต่นี่เนี่ยสูจเจก็เนี่ยตกลอขอกกันลงอะไม่มาตน่เจป้อนเนี่ยสูเจไม่แนาแต่ปุยท่าอ้ม่ออทีน้องไม่ตนี่เนี่ยก็สูเจเนี่ยตกลอหอกันหลังอ่ะคุาร์เนี่ยไม่ต้องนะเจ่อตกลอตก่หยังชื่อคือตการ์เลยนะ่ยเป็นบ้ามาใจใจญ่น้าหมาละตะกลอตะ่ใยังชื่อคือใน่สร้อยหนยสร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านอีกเน่ หน่อยสิบร้อยพันหมื่นแสนล้านล้านสิบห้าจุหกล้านแลอีกอักราดตะยเย่าชื่นะเปลนอ่ะือเราจดนบ้านลนบ้านลี่อารดอเมื่อก่อนต่กต่ลร้อขอกันละเนาะต่กร้อขอกันลอืมเปลี่ยนอือตอนัเรากรดต้านแรงี่เรากระต้านใบ้านเกิดขอชีดอ่ะหืนิบแล่นอะ ขอที่องคือนี่เปล่ามันเนี่ก็เีว่าเจอาก็รอแต่กีอย่างเนชื่คือกีลอเนี่ยมัมาหน้าต่างนี้เยกปอนเนาะมัมาหน้ามินเนตต่างนี้แยบป้อเนี่ยแตอาไม่น้องมอเนาะสูเจตัมีเนาะเนี่ยเรากลายร้านบ้าเหงืละข้อที่สองคือนี่ปัสสาวะกับรถถังทวดาต่างนี้ละเนาะทวดาต่างนี้เนี่ยเจียวเนี่ยสิบห้าจิวหกล้านว้าวเดวสาวเนาะน่าเบื่อตรงมันตัวก่อนโอ้โหที่เรืถถัเนี่ยเจี้ยหมดต่เนี่ยเจียเนาะปัสสาวก็ไม่ต้องพอเทวดาเทวดาบูโยานะปัสสาวะก็แต่ก็เรื่อง ตื่นตต่เดี๋ยวาทร์ายจีนอ่ะโอ้โหแต่ในเี๋ยตีให้ตื่เตย่าอืมอืมราก็ตื่น่ะจนเดียวทร์มจะพินมาอ่าาเกเนี่ยเดี๋ยวรถทาน่ับทัวปนเดี๋ยวหนนตน่มันอ่ะตอนนี้ขับทัวราาสเกม่เจียตลานะโอ้โหทัร์ต่เนี่ยเรียนขนนี้าก็จะซีจะชีเลยหมานัเกงดเนี่ยเราเราช้ตนล่ากิก็อกทัวร์เต็ ภาษาหนักเกคอเพราะเากมาตัตัวต่ออะไรเจาะกินเราจะพวาอจนรนะบานที่เราเอชีคอปันยากคีชิมะอันนี้หนกยากคีชินกยากคิชิเนีกระบะเม่กรดเจอชสล้านกว่าอย่างนั้นนมาแต่บาที่เราลอชีคอปมันโอเคมันเตะปาวันจะจเน้หมอกที่ว่ารถถังนี่จอทีมตนีกวาตาจีมันะมาตรเกียมาปลทวนะาสกโทบวโอเคลกเจเก่วา